สวัสดีค่ะ ในช่วง interview ของเราในวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่มูลนิธิพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ กรมดุริยางค์ทหารบกเพื่อพัฒนาการดนตรีค่ะ และอยู่กับเราในวันนี้นะคะ คือพลตรีวิทยาชัยสมพรนะคะ เจ้ากรมดุริยางค์ทหารบก และประธานมูลนิธิค่ะ ก็ถึงแม้พลเอกเปรมจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะคะ ในวันนี้แต่ความรักในดนตรีของท่านยังอยู่ผ่านการก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมา ก่อนอื่นทางเราต้องขอกราบขอบพระคุณทางมูลนิธิมากเลยนะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนในการจัดดิจิทัลคอนเสิร์ตในตอนนี้นะคะไหนๆก็ไหนๆแล้ว อยากถามนิดนึงอะค่ะว่าทางมูลนิธิเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
สำหรับที่มานะครับพระนาท่านก็ได้มีเมตตาดำริ ให้กรมดุริยางค์ทหารบก จัดตั้งมูลนิธิขึ้น โดยใช้ชื่อว่า มูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์กรมดุริยางค์ทหารบกเพื่อพัฒนาการดนตรี ในเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาและปรับปรุงกิจการดนตรีของกองทัพบก ให้มีความทันสมัย
อ๋อค่ะ
ทั้งทางด้านบุคลากรนักดนตรีและสิ่งอุปกรณ์เครื่องดนตรีรวมทั้งเทคโนโลยีทางดนตรีทันสมัยใหม่ที่พัฒนาขึ้น และยังได้สร้างห้องแสดงดนตรีที่มีระบบเสียงสมบูรณ์แบบเพื่อใช้ในการแสดงดนตรี หรือมีการฝึกซ้อมคอนเสิร์ตต่างๆตลอดจนห้องบันทึกเสียงที่มีคุณภาพระดับสากล สามารถผลิตผลงานทางด้านดนตรีที่มีคุณภาพ
โอ้โห ฟังดูแล้วนะคะ คุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะ เน้นคุณภาพนะคะ แล้วก็นอกจากคุณภาพแล้วเนี่ยเป็นความสมัยใหม่นะคะ เป็นเรื่องสำคัญมากเลย แล้วมูลนิธิมีวัตถุประสงค์อื่นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อนอกจากนั้นนะครับทางมูลนิธิยังมีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือสังคมด้านอื่นด้วย เช่น ให้ทุนการศึกษากับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ ตลอดจนการจัดทำโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชนและสังคม และกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ ทางมูลนิธิได้ดำเนินการต่อเนื่องมาโดยตลอดตั้งแต่ปีที่ก่อตั้งมูลนิธิเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันครับ
โอ้ค่ะ งั้นฟังดูแล้วนะคะ ทางมูลนิธิเนี่ยขยันทำกิจกรรมมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทางดนตรี หรือว่าการพัฒนาสังคมนะคะ ทางมูลนิธิมีแนวทางในการทำกิจกรรมเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อสำหรับการสนับสนุนทางด้านดนตรีนั้นนะครับ มูลนิธิได้มีการจัดกิจกรรมการแสดงคอนเสิร์ตโดยใช้ชื่อว่าคอนเสิร์ตรักเพลงรักแผ่นดินเป็นประจำทุกปีครับเพื่อเผยแพร่ผลงานของพระท่าน โดยใช้วงซิมโฟนีออเคสตราของกองทัพบก รวมทั้งนักร้องรับเชิญที่มีชื่อเสียงมาร่วมขับร้องผลงานเพลงของพระท่าน ส่วนในเรื่องของบทเพลงนั้นนะครับด้วยความเป็นรัฐบุรุษศิลปินของพระท่าน ท่านได้ประพันธ์เพลงไปถึงสองร้อยบทเพลง ซึ่งบทเพลงทั้งหมดเป็นลิขสิทธิ์ของมูลนิธิ ในเรื่องนี้ทางมูลนิธิเปิดกว้างสำหรับผู้ที่สนใจและต้องการใช้บทเพลงของพระท่านนะครับก็สามารถทำหนังสือขออนุญาต ในการนำบทเพลงไปใช้มาทางมูลนิธิได้โดยตรงครับ
อย่างที่ท่านเจ้ากรมได้บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะนำเพลงของพระท่านพลเอกเปรม มาเรียบเรียงหรือมาแสดงสามารถติดต่อมาได้ทางมูลนิธิเลยค่ะ วันนี้เราได้ฟังไปแล้วตั้งห้าเพลงนะคะ อาจารย์นัทก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ได้ติดต่อมาทางมูลนิธิเราได้ขออนุญาตแล้วก็นำมาเรียบเรียงเพื่อจะแสดงนะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันนี้เรามาอยู่หน้าห้องรักเพลงรักแผ่นดินนะคะ เป็นหอแสดงของมูลนิธิ อยากทราบว่าอันนี้มีไว้เพื่อทำอะไรบ้างคะ
อ๋อสำหรับห้องแสดงดนตรีของมูลนิธินะครับก็ ก็คือห้องรักเพลงรักแผ่นดิน ซึ่งห้องนี้ได้สนับสนุนการจัดการอบรมทางดนตรี และการจัดแสดงดนตรีของเยาวชน ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนมีสถานที่ในการแสดง ความสามารถทางด้านดนตรี นะครับก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็มีทั้งนักเรียนดุริยางค์ทหารบก มีเยาวชนและบุคลากรทางดนตรีจากภายนอก ได้เข้ามาใช้ห้องดังกล่าวเพื่อจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการทางด้านดนตรี และซึ่งเป็นการเผยแพร่ความรู้ทางด้านดนตรีอย่างสม่ำเสมอ เป็นประโยชน์ต่อสังคมและวงการดนตรีของประเทศไทย สมกับปณิธานของพระท่านที่กล่าวว่า ดนตรีทำให้ผมมีความสุข แต่ผมจะสุขที่สุด ถ้าดนตรีส่งผลดีต่อแผ่นดินครับ
โอ้ค่ะ อย่างที่พนักท่านพลเอกเปรมได้กล่าวไว้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยห้องนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อแค่ สำหรับทางกองทัพอย่างเดียว แต่ความจริงแล้วอันนี้เนี่ยสามารถบุคลากร คนธรรมดาทั่วไปก็สามารถมาติดต่อขอใช้ได้นะคะ อันนี้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเยาวชนหรือแม้กระทั่งบุคคลที่มีความสามารถทางดนตรีอยากจะใช้สถานที่นี้เป็นการแสดงความสามารถของตัวเอง สามารถติดต่อมาได้ทางมูลนิธิใช่ไหมคะ สำหรับช่องทางการติดต่อที่จะติดต่อมาทางมูลนิธิหรือรับข่าวสารต่างๆนะคะ ไม่ทราบว่าติดต่อทางไหนได้บ้างคะ
สำหรับข่าวสารของมูลนิธิสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจเนอเรล เปรม ฟาวเดชั่น สแลช อาร์ ที เอ บี ดอท คอม หรือทางเว็บไซต์ของกรมดุริยางค์ทหารบก และทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า ครับ
ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ที่ท่านเจ้ากรมได้มาแบ่งปันพระพรกับเรานะคะ ในวันนี้สำหรับตอนหน้านะคะ ใครจะมาแบ่งปันพระพรกับเรา ดนตรีของเราจะเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมติดตามเราได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ ที่ศาลาสุทธสิริโสภา สวัสดีค่ะ